สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาต่อนะครับ เรื่องการใช้โปรแกรม Paint นะครับ หลังจากที่แล้วเรารู้ว่าส่วนต่างๆมันคืออะไรนะครับ วันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับรูปร่างหรือ shape กันนั่นเองนะครับลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาสเตอร์ขออนุญาตแชร์หน้าจอของมาสเตอร์นิดนึงนะครับลูก อ่ะนักเรียนดูนะ อ่ะนะครับ วันนี้สิ่งที่มาสเตอร์จะให้ทำก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปทรงพร้อมมาเขียนชื่อลงไปในสมุด นะครับ ประมาณสิบรูปด้วยกัน ให้นักเรียนเลือกรูปทรงนะครับ ว่าที่นักเรียนต้องการวาดเนี่ย ให้ใส่ลงในสมุดสิบรูปนะครับ เช่น มาสเตอร์ ลองให้นักเรียนวาด สี่เหลี่ยมรูปทรงว่าวนะครับ เพราะอะไรเราถึงจะให้นักเรียนวาดรูปทรง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรนะครับนักเรียนดูดูตรงนี้ก่อน เอ่อ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ อ่ะดูนะครับ เช่นการวาดค้างคาวเนี่ยเราต้องใช้รูปทรงอะไรครับในการวาดบ้างใครบอกมาสเตอร์ได้บ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยการใส่วงกลมเข้าไป ครับ วงกลมวงกลมนะครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมเพื่อที่ทำเป็นเขานะครับ แล้วปีกล่ะ ปีกเราจะใส่อะไร สามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมแล้วเราค่อยวาดไปเรื่อยนะครับ ก่อนที่เราจะวาดรูปเราต้องรู้จักรูปทรงก่อนว่าเราจะมีรูปทรงอย่างไรนะครับ ในการเริ่มวาดพอเรียกขึ้นรูปทรงได้แล้วนะครับนักเรียนก็จะสามารถ แต่งเติมหรือวาดภาพออกมาได้เหมือนนั่นเองนะครับ นักเรียนต้องรู้จักรูปทรงก่อน สรุปแล้ววันนี้นะครับ สิ่งที่มาสเตอร์จะให้พวกเราทำคือให้นักเรียนฝึกวาดรูปทรงพร้อมกับเขียนชื่อรูปทรงลงไปในสมุดนะครับ และส่งงานในห้องส่งงานที่มอนิกสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ ให้นักเรียนเลือกรูปทรงทั้งหมดมาสิบรูปด้วยกันครับ ไม่ต้องตามนี้ก็ได้ไม่ต้องวาดหมดนะครับรูปไม่ต้องวาดหมดนะครับ ให้เลือกรูปทรงมาสิบรูปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น แปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมนะครับ ลองวาดฝึกวาดดู แต่อยากที่ให้วาดเน้นๆเลยครับ พวกสามมิติเนี่ยลูกบาศก์ทรงกลม วงรีทรงกระบอกเนี่ยอ่ามันจะเป็นมิติหน่อยนะครับ ลูกวาดเสร็จปุ๊บลงสีให้เรียบร้อยนะครับ ลงในสมุดนะครับ พร้อมกับถ่ายรูปส่งงานให้เรียบร้อยนะครับลูก แล้วก็ส่งนั่นเอง โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ลูก อย่าลืมนะครับ ลูกออกจากบ้านใส่แมสให้เรียบร้อยนะครับ ปิดปากด้วยนะครับ พื้นฐานการวาดรูปนะครับ เราต้องรู้จักรูปทรงก่อนนะครับ รูปทรงภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเชฟนั่นเองนะครับ แล้วรูปทรงต่างๆจะมีชื่อเรียกของมันนั่นเองนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ